ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงคิว ที่จะได้เปลี่ยนซีลเผาปั่นโรตารี่นะครับ ด้านขวานะครับ ถ้าเรายืนอยู่ด้านหลังรถนะครับ ด้านขวา ตอนนี้ก็ ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ ดูแล้วนะว่าเราจะถอดยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็ถอดแผ่น นะครับ ถอดแผ่นก่อน ถอดน็อตหนึ่งสองนะครับ ตรงนี้สี่ตัวแล้วก็ตัวนี้อีกหกตัว นะครับ ถอดน็อตสิบตัว ตัวนี้แผ่นเนี่ยเขาจะยึดกับไอ้ ตัวนี้เลยนะครับ แผ่นเขาจะยึดกับตัวนี้ นะครับ คือเขาจะใช้น็อตตัวเดียวกันกับฝาครอบนะครับ เราก็จะ ถอดแค่หกถอดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดแค่หกตัวข้างบน แล้วก็ตัวนี้ออก เอ่ออันดับแรกเราต้องหาที่ค้ำตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะ ผมก็จะเอาตะเข้นะครับ เอาตะเข้ มาลองไว้นะครับ ถ้าไม่มีตะเข้ก็ทำไง วางลงพื้นนะครับ แต่วางลงพื้นผมทำไม่ค่อยสะดวกนะครับ เราก็จะเข้าเกียร์ เข้าเกียร์ปั่น พี ที โอ ไว้ นะครับเพื่อให้มันไม่หมุนนะครับ ให้มันล็อกไว้ พอล็อกเสร็จเราก็ ขึ้นไม่แรงนะครับ ถึงหรือเปล่านะ ไม่รู้ ถ้าไม่ถึงก็คงต้อง หา หาที่รองนะครับ ค้ำตรงไหนก็ได้ที่จะไม่ให้มันหมุนนะครับ อ่ะ เนี่ยจะค้ำระหว่างสองเพลา อืม เดี๋ยวก่อนนะครับ ท่านผู้ชมผมขอดูตัวนี้ก่อน ลูกปืนหลวมไหม อ่ะ ลูกปืนไม่หลวมนะครับ ลูกปืนไม่หลวม เราก็จะ ถอดแผ่นตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดแผ่นตัวนี้ก่อนนะ แผ่นใหญ่อ่ะ เอ่อ แล้วเราค่อยมาเอาตัวนี้ออก เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวผมขอน็อตตัวใหญ่ออกก่อนดีกว่านะครับ น็อตยืดเพลานะครับ แล้วค่อยถอดตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวไหนตัวหนึ่งออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมจะเอาออกตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังยึดกับแท่นอยู่ มันน่าจะ มันน่าจะหมุนออกง่ายกว่านะครับ การยึดติดมันน่าจะแน่นกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ พอเราถอดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะหลุดลงมานะครับ มันก็จะหลุดลงมา ทีนี้เราก็จะเคาะออกนะครับ เคาะออกมาเลยครับ ให้มันออกมาทางลูกปืนเนี่ยครับ มันจะมีซีลอยู่ข้างใน นะครับ เดี๋ยวเราเคาะออกครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ก็ตีแผ่นนั้นออก เคาะออกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สามขา ดูดออกมานะครับ <coughs> อ่ะขออภัยครับ ก็ พอดูดออกมาแล้วซีลเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีสองส่วนนะ มันจะเหมือนกับซีลกรุ๊ป ใน เพลาแขนรถเกี่ยวข้าวเลยนะ เป็นซีลกรุ๊ปเลยนะครับ เนี่ย เป็นแผ่นเหล็ก เป็นลูกยาง เป็นแผ่นเหล็กนะครับ เหมือนกันเลยกับซีลกรุ๊ปรถเกี่ยวข้าวนะครับ เป๊ะ นะครับ ก็เดี๋ยวรออะไรครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้อะไรมา ค่อยดูในคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ